สอนแทบทุกเรื่องเก่งเกินโอเคขอบคุณเมนี้มากๆอ่ามันต้องครูตี๋ต้องบอกอย่างนี้นะเริ่มต้นน่ะอย่าทะลึ่งสอนหลายหัวข้อเกิดให้ได้สักหัวข้อหนึ่งก่อนแล้วค่อยขยายอีกหัวข้อหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างกรณีครูตี๋อย่างเงี้ย คำถามเรื่องธุรกิจพูดง่ายๆปีนี้ ใครก็รู้ใช่ไหมว่ามันค่อนข้างบรรลัยนิดนึงนะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเงินเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรหลายอย่างธุรกิจธุรกิจมันบรรลัยคำถามเหล่านั้นจึงเยอะขึ้นเมื่อเยอะขึ้นปุ๊บ ถ้าฉันตอบในช่องนั้นมากเกินไปช่องนั้นจะสูญเสียความเป็นตัวตนในสิ่งนั้นความเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นจึงมาตอบอีกช่องหนึ่งเพื่อแยกจากกันว่าอันเนี้ยกูสอนในด้านโลกธุรกิจแล้วนะเว้ยด้านนี้กูสอนความรักการควบคุมความสัมพันธ์นะคนละแบบกัน เข้าใจนะโอเคนะฉะนั้น การสร้างตัวตนในช่วงเริ่มต้น อย่าจับไฉ หนึ่งช่องโฟกัสแค่หนึ่งอันเท่านั้น แล้วเกิดให้ได้พอเกิดได้ปุ๊บเราจะขยายไปเพิ่มเติมอ่ะอย่างครูตี๋เงี้ย ถ้าบางทีเราอาจจะมองไม่ออกนะครูตี๋ถอดตัวเองให้ดู สอนความสัมพันธ์ไอ้จีบสาวจีบหนุ่มอะไรน่ะ ตรงนั้นน่ะ มันดูเหมือนตรงนั้นถูกปะ แต่จริงๆแล้วอันนึงที่ครูตี๋เก่งขึ้นมาคือครูตี๋ทำ ธุรกิจออนไลน์และการสร้างตัวตนทางออนไลน์เก่งควบคู่ไปด้วยเป็นอันดับต้นๆของไทยกันเลยทีเดียวถูกปะ นั่นแหละครูตี๋จึงมาสอนตรงนี้ว่าเอ๊ะถ้าเองทำออนไลน์เป็นน่ะลูกค้าวิ่งเข้าหาเองนะเว้ย เข้าใจปะ ลูกค้าวิ่งเข้าหาวิ่งเข้าซื้อแล้วพวกเองอ่ะไม่ต้องถูกตัดราคาเองก็ไม่ต้องเครียดเรื่อง เขาเรียกนะเรื่องธุรกิจอีกชีวิตก็สบายเลี้ยงพ่อแม่ได้ไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้มีเงินมีทองซื้อลงซื้อรถตอบสนองโจทย์นี้ตัวเองสักหน่อยลงทุนลงทุนสบายๆแล้ว ไม่ใช่มานั่งเครียดแม่งทุกเรื่องไม่ได้นึกออกไหมนะโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ฝากเท่านี้แล้วกัน สร้างตัวตนจงสร้างทีละหนึ่งอันนี้ไม่ work ตัดทิ้งไปแล้วไปอีกตัวตนหนึ่งอย่าพยายามช่องเดียวกูจับไฉทุกอัน เพราะอะไรรู้ปะถ้าจับไฉทุกอันน่ะเกิดมีคลิปหนึ่งไวรัลเข้ามาปุ๊บสมมุติเป็นช่องใหญ่นะ ไอ้เหี้ยนี่สรุป จะสอน ความสัมพันธ์หรือสอนธุรกิจหรือสอนหาเงินหรือสอนที่อะไรบ้างวะเนี่ยกูงงไปหมดแล้วไม่ติดตามแต่ถ้าเข้ามาปุ๊บ เจอแต่เรื่องจีบเรื่องนอกใจเรื่องควบคุมความสัมพันธ์เรื่องจิตวิทยาอย่างเดียวโอเคกูติดตามช่องเนี้ยฉันเป็นผู้ฉันเข้าใจว่าเธอคือผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ ฉะนั้นไม่ว่าเราจะสอนหรือทำธุรกิจหรือขายสินค้าอะไรจงโฟกัสเป็นอันๆอย่าขยี้แหลกอย่าอย่าเป็นอย่าให้เป็นลักษณะที่ว่า ชื่อนี้รีวิวทุกอย่างขายทุกอย่าง อันนั้นน่ะมันเป็นตัวตนที่เขาสำเร็จขึ้นมาเป็นส่วนน้อยถ้าเราไปก๊อปปี้เขาโอกาสชิบหายเนี่ยมันสูงเราต้องโฟกัสอะไรบางอย่างลงไปไม่ใช่แบบฉันชื่อจุดๆๆรีวิวทุกอย่างชื่อจุดๆขายทุกอย่างไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้ ชื่อแล้วดูว่ากูทำอะไร อ่าชื่อสมมตินะชื่อแบบนาย เอ เชี่ยวชาญเรื่องการนอนนาย บี เชี่ยวชาญเรื่องการออกกำลังกายนาย ซี เชี่ยวชาญเรื่องการ แต่งตัวอะไรแบบนั้นขยี้เป็นจุดๆไป เข้าใจนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุย